สวัสดีครับพี่น้องนะครับ พบพ้อกันอีกคือเก่านะครับ สำหรับผมช่างทันอยู่ในช่องสาระดีอีสาน มื้อนี้สิมาบอกเคล็ดลับของลูกผู้ชายครับ นี่ครับ นี่คือขุมพลังนะครับ ขุมพลังของคุณผู้ชายนะครับ นี่ก็คือเอียนดอน หรือว่าปลาไหลเผือกบ้านเฮานี่แหละครับ เดี๋ยวสิมีเคล็ดที่ไม่ลับนะครับ มาบอกครับ สมุนไพรตัวนี้นะครับ แก้ได้หลายอย่าง เพิ่นว่านะครับ เสิร์ชไปเบิ่งใน Google ในเลยค่ะ มันสิแก้พิษไข้นะครับ แก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยนะครับ ไม่ใช่งูเห่านะ อันนั้นมันสรพิษ มันแก้ไม่ได้ แค่แมลงสัตว์กัดต่อย พวกแมงงอด พวกพิษที่หน่อยๆนะครับ บ่แม่นพิษหลาย ที่แน่ๆก็คือ ขุมพลังของคุณผู้ชายนะครับ ที่ผมเข้าป่า ย่างป่าได้คู่มื้อนะครับ ขึ้นเขาได้ทุกวันนะครับ ก็เพราะนี่ครับ ผมกินประจำนะครับ เดี๋ยวสิบอกวิธีต้มนะครับ เฮาคือบ่ต้มหลายครับ ต้มน้อยๆ อันนี้ไว้นี่ก่อนนะครับ นี่ครับ น้อยๆ ส่ำนี้นะครับ โอ้ย หลายโพดแล้วนี่ก็ เอามาล้างนะครับ เรามาล้างทำความสะอาดนะครับ นี่มันสิขาวจั๊วะเลย มันจะขาวจั๊วะเลย นี่ ล้างแล้วก็มาตัดครับ ตัดเปลี่ยนแล้วก็ล้างใหม่ แล้วก็มาผ่านะครับ นี่ ผ่าสองบิ่งก็ได้ สามบิ่งก็ได้ แล้วมาผ่านะครับ ว้าว เหนียวขนาดเลย นี่ ล้างให้สะอาดนะครับ ล้างให้สะอาดก็มาใส่กาน้ำนะครับ ต้มนะครับ นี่ครับ ปิดฝาไว้ครับ ปิดฝาไว้แล้วมาตั้งเตา ตั้งเตา นี่ ไฟใส่บ่นี่ ตั้งไฟใส่บ่นี่ นี่ เริ่มฮ้อนแล้วพี่น้อง เริ่มฮ้อนแล้ว ได้การแล้ว ได้ที่แล้ว ได้ที่แล้วนะ ฮ้อนได้ที่แล้วครับ ฮ้อนได้ที่แล้วครับ ปรุงครับ พัก ถ่าให้เย็นครับพี่น้อง ปรุงออกมาแล้วก็ถ่าให้มันเย็น ถ่าจักหน่อยครับ ให้มันเย็นซะก่อน ถ่าให้เย็นก่อน เดี๋ยว เปิดเบิ่งก่อน มันฮ้อนบ่ โอ้โห ฮ้อน ร้อน ร้อน ฮ้อนขนาดเลย นี่พี่น้อง นี่ โอ้ น้ำขาวๆ ใสๆ นี่ แม่นล่ะครับ ให้มันเย็นก่อน รอให้เย็นก่อนสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเทใส่แก้ว ส่งใส่แก้วนะครับ ถ่าก่อนจักหน่อย พอพักให้เย็นเรียบร้อยนะครับ นี่ได้แก้วมาครับ ใส่แก้วครับ นี่ พักให้เย็นแล้ว นี่ น้ำประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือครับ น้ำผึ้ง น้ำผึ้งเดือน 5 อันนี้ นี่ครับ เราก็เทใส่ นี่ครับ เพราะว่ายาตัวนี้มันขมครับ ขมแฮงขนาด โอ้ย ให้ผึ้งก็ออกมาบัดนี้ น้ำผึ้งเดือน 5 เหลืองอ้อยๆ เลย น้ำผึ้งเดือน 5 สองครับ เอาสามฝาครับ เอาสามฝานะครับ สามฝา หวาน ใส่น้ำผึ้งเดือน 5 แล้วก็ปิดไว้คือเก่าครับ นี่ครับ คนเลยบัดนี้ น้ำก็สิประมาณนี้ครับ เหลืองอ้อยๆ เลยบัดนี้ คักขนาดเลย ว้า ขมขนาดเลย ว้า ไว้ ไว้ ขม ขม ใส่อีก ใส่อีก บ่ไหว ขมขนาด ขมขนาด สี่ฝา โอ้ ขมขนาด โอ้ ขมสุดยอดเลยว่ะ ไปไหนไป กินมื้อเช้ามื้อแลงครับ เช้าเย็น ถ้าจะให้ดีต้องเช้าเย็น ถ้าบ่ดุกะด้อก็กินตอนแลงซื่อๆ ก็ได้ครับ เฮาต้ม ถ้าเฮาต้มดุ เฮาก็ต้มหลายๆ ครับ ต้มไว้เยอะๆ นะครับ ต้มแล้วพักนะครับ พักให้เย็นแล้วใส่ขวด จะให้ดีต้องเป็นขวดแก้วนะครับ ใส่ขวดแล้วไปใส่ตู้เย็นไว้ครับ มีน้ำผึ้งครับ อยากกินเมื่อใดกะ ลางเทื่อก็จะผสมไว้ครับ สักขวดน้อยๆ นะครับ ผสมน้ำผึ้งไว้ ถ้าจะให้ดีนะครับ ถ้าจะให้ดีก็น้ำขี้สูดเฮาอะครับ ผึ้งชัยณรงค์นะ จะดีกว่าน้ำผึ้งเดือน 5 คือว่า แต่ผู้มักครับ ประมาณนี้แหละครับ โอเคนะครับ เข้าใจ ต้มน้ำรากปลาไหลเผือก นี่คือขุมพลังของผู้ชายนะครับ หวานๆ ขมๆ โอเคครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ยาดี ถ้าผู้ใดอยากได้นะครับ ก็แชทมาหาครับ แชทมาคุยกัน ผมมีให้นะครับ ไม่เยอะ แต่ว่าพอมีได้ พอได้นะครับ บ่หลายหรอกครับ แต่พอมีให้กินอยู่ พอนี่แหละครับ ผมบ่ขัดบ่หยัง กำลังเหมือนเดิมนะครับ ขึ้นเขาได้ทุกวันครับ คลิปนี้ก็ลาเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ